ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยคนอร์คัพโจ๊ก
กลับมาตามติดชีวิตมิสเตอร์บีมคนนี้กันต่อนะคะ ช่วงที่แล้วเห็นว่าไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศด้วยเป็นไงบ้างอะคะเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ตอนนั้นเนี่ยก็วุ่นวายมากเลยนะครับ แต่ก็สนุกมากด้วย ถ้าเผื่ออยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่าต่อในโลกการ์ตูนเลยดีกว่าครับ ไปเลย ตอนท่วงทำนองของชีวิตภาคสอง
Oh, this is the singer of Thailand, Mister Beam.
ทำไม host เขาต้องตกใจขนาดนั้นด้วยอะคะ
คือพี่แอนครับจริงๆเนี่ย host ผมเขารู้นะครับว่าผมเป็นนักร้อง แต่เขาไม่รู้ครับว่าผมไม่ใช่นักร้องแนวร็อก พอผมไปเนี่ยเห็นหน้าตาตี๋ๆขาวๆเนี่ยเขาก็เลยแปลกใจมากเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วหลังจากที่ได้เรียนภาษาแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็วุ่นวายมากครับผม
This is your schoolmate.
안녕하세요. 반갑습니다. My name is Park Shin Hye.
おはようございます。よろしくお願いします。My name is Tamada.
อ่าอืมเอาเอาไงดี อ๋อ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ My name is Beam
Okay, feel free and make yourself at home.
ฮ่าจะพูดกันรู้เรื่องไหมเนี่ย โห สุดยอดไปเลย The wayside is very pretty.
오, 진짜.
はい、いい天気ですね。
เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย
โอ้โหวุ่นวายน่าดูจริงๆเลยด้วย พูดกันคนละภาษาเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ แรกๆก็คุยกันเมื่อยมือไปหมดเลยละครับ แต่หลังๆมาก็ปรับตัวได้ครับ แล้วก็หันมาใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยผมก็บินกลับมาที่เมืองไทย และก็เลือกที่จะเรียนต่อปริญญาโท เอ็ม บี เอ ภาคภาษาอังกฤษครับผม
โห เยี่ยมไปเลยค่ะ ใช่ย่อยเลยนะคะเราเนี่ย เรียน เอ็ม บี เอ บริหารธุรกิจด้วย เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกมากเลยนะครับ ได้เพื่อนอีกเยอะแยะเลยนะฮะ และผมคิดว่าการเรียนบริหารเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ในชีวิตของเราได้ เพราะว่าเราสามารถบริหารสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้หมดเลยนะครับ ถ้าเผื่อคิดในหลักการเท่านั้นเองครับ
อืม เห็นเป็นเด็กขยันเรียนแบบนี้ก็มีเรื่องให้คิดหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็มีอยู่ช่วงนึงอ่ะผมเคยติด F ด้วยนะครับพี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ไหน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 เกรดเทอมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่ายังไงเราก็ชิวๆอยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ผ่านหมดทุกวิชาแน่นอน เอาละพร้อมแล้ว ไม่จริง เราติด F เหรอเนี่ยฮะวิชาเลขด้วย เป็นไปไม่ได้ อาจารย์ตรวจผิดแน่นอน ไม่จริง ไม่จริงแน่นอน ไม่จริง ไม่จริง ผมไม่อยากติด
โอ้โห ท่าทางอาการหนักมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่สิครับพี่แอนเพราะว่าในชีวิตผมเนี่ยผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าผมจะติด F อืม พรุ่งนี้มีสอบคณิตนี่นา จะอ่านหนังสือดีไหมเนี่ยเอ๊ะหรือว่าจะอ่านการ์ตูนดีกว่าอืมแต่วิชาเลขก็สบายๆอยู่แล้วนี่เฮ้ยแต่พรุ่งนี้วิชาเลขอะเป็นการสอบเก็บคะแนนครั้งใหญ่ด้วยนะแต่ว่าหนังสือการ์ตูนน่ะมันก็เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เองถ้าไม่ได้อ่านน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง เฮ้ยสรุปเลยดีกว่าเพื่ออนาคตของเราเลือกอ่านการ์ตูน เมื่อคืนไม่น่านอนดึกเลยเรา ง่วงง่วง
อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะคะบีม
สำหรับวิชาเลขเนี่ยผมทำได้ดีมากๆเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทบทวนเท่าไหร่แล้วก็ปล่อยชีวิตให้ชิลมาก ก็เลยติด F เลยครับพี่แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็เอามาปรับใช้ในชีวิตนะครับพยายามตั้งใจเรียน แล้วก็ ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยล่ะครับ
เยี่ยม เอาละเรื่องเครียดถือว่าจบไปแล้ว แต่เรื่องใหม่เนี่ยนะคะ พี่แอนแอบได้ยินมาว่าน้องๆที่เคยโดนบีมแกล้งเนี่ย พอมีโอกาสแก้แค้นก็เล่นเอาคืนซะบีมของเราเนี่ยเกือบไม่รอดเลยจริงเปล่าคะ
จริงครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบจริงๆนี่แค่ได้กินเนี่ยก็จะเป็นลมแล้วนะครับ
ได้กลิ่นอะไรเหรอคะ
ถ้าพี่แอนอยากรู้เนี่ยต้องไปตามต่อในโลกการ์ตูนนะครับแต่ตอนนี้ผมว่า กลิ่นมันมาแล้วครับเอ้ย
พี่บีม บัวเอาทุเรียนมาฝาก ลองชิมไหม
เฮ้ยไม่เอาบัว ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ชอบ เฮ้ย หลบทางไหนดีอะ ใต้โต๊ะดีกว่า
พี่บีมอยู่ไหนนะ จะหลบทำไมก็ไม่รู้อะ อะจ๊ะเอ๋ พี่บีม
โอ้ยยังจะเห็นอีก
กลัวทุเรียนเหรอ กลิ่นมันหอม น่ากิน น่ากิน พี่บีมไม่ลองหน่อยเหรอ นี่นี่เดี๋ยวบัวกินให้ดู
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
อร่อย
โอ้ยจะเป็นลมอย่านะ
<laughs> โอ๊ยตลกอ่ะทำไมต้องกลัวทุเรียนด้วยอ่ะ
จริงๆก็ไม่ได้กลัวนะครับแต่ว่ากลิ่นมันแรงมากจริงๆแรงจนจะเป็นลมแล้วเนี่ย
เคเข้าใจแล้วว่าทุเรียนเนี่ยไม่ชอบแล้วมีผลไม้อะไรที่บีมชอบบ้างล่ะคะ
เออจริงๆแล้วจะเรียกว่าชอบดีไหมนะ
น้องบีม มาทานผลไม้แล้วลูกแม่ปอกไว้ให้แล้วนะ
ไหนครับมีอะไรบ้าง เย้ยส้มไม่เอาอ่ะเย้กล้วยไม่เอาสับปะรดอี ชมพู่เฮ้ยไม่เอาไม่มีอะไรที่ชอบเลยอ่ะเฮ้ยไม่เอาผมเกลียดผลไม้แต่ถึงผมจะทานยากนะครับแต่ผมก็มีตัวช่วยอย่างอื่นมาช่วยเสริมนะครับ
อะไรเหรอคะอยากรู้จังเลยอ่ะจะว่าไปดูหุ่นบีมนี่ก็เท่สุดๆไปแล้วนะคะฟิตมากเลยอ่ะช่วงเนี้ย
ก็ผมมีไอดอลสุดเท่มาเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยไงครับ เอ้ยพี่อ้ำนี่สวัสดีครับพี่
ว่าไงบอยแบนด์มาเล่นเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับเพิ่งเริ่มเล่นเลยครับแต่แหมพี่อ้ำผมอยากมีกล้ามแบบพี่เนี่ยแหละครับช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาเริ่มจากยกดัมเบลเนี่ยแหละ
อันอันนี้ต้องทำกี่ครั้งนะครับ
ต้องทำสามเซตเซตละสามสิบครั้ง
ฮะสามเซตสามสิบครั้งสามคูณสามสิบเก้าสิบครั้ง โอ้ยเป็นลมดีกว่า
โอ้โห มีเทรนเนอร์หุ่นล่ำอย่างอ้ำอธิชาตินี่เอง ที่ทำให้หุ่นบีมดูดีขนาดเนี้ย แต่จะว่าไปอ้ำของเรานี่เขาก็โหดจริงๆนะคะ ไม่ปล่อยให้หยุดเลยอะ <laughs> ซาดิสอะ
อันนี้ต้องรับประกันครับว่าโหดจริงๆครับ แต่ก็ดีนะครับผมทำให้เรามีวินัยในตัวเองมากขึ้นครับ
แหมฟังบีมเมาส์ขนาดเนี้ยพี่ว่าไปฟังจากปากเทรนเนอร์สุดโหดคนนี้บ้างดีกว่า ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างที่บีมพูดหรือเปล่า
ก็จะบอกบีมว่าถ้าไม่เจ็บปวดมันก็จะไม่ไม่พัฒนาครับเพราะฉะนั้นเราต้องทนเจ็บปวดนิดนึงนะครับรับรองว่า บีมจะ ได้อารมณ์แล้วก็จะเข้าใจถึงความเจ็บปวดรับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างอะคะ เทรนเนอร์ของเรานี่ <laughs> ฝากข้อความแบบเจ็บๆมาให้ด้วย
ต้องยอมรับครับว่าพี่อ้ำโหดจริงครับ บางทีเนี่ย ตอนเจอหน้ากันผมก็จะคอยหลบๆบ้างครับผมเพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถทนกับการยกอะไรหนักๆได้ทุกวันหรอกครับ มันก็ต้องมีช่วงพักผ่อนกันบ้าง
เอาล่ะ เรื่องราวของมิสเตอร์บีมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวสุดแสนประทับใจมาให้ชมกันอีก ติดตามช่วงหน้าเลยค่ะ